สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะเปิดลีโอสเตเดียมพบกับท่าเรือทีมของมาดามแป้งที่มาดามแป้งตอนนี้อยู่อันดับ แปด แข่งไป สิบสอง ครั้งชนะ ห้า ครั้งเสมอ สาม ครั้งแพ้ สี่ ครั้งแพ้เท่ากับเราเลยครับ สี่ ครั้งแต่เราเสมอ สอง ครั้งแล้วก็ชนะ หก ครั้ง คะแนนก็เลยออกมาที่เขาอยู่อันดับ แปด เราอยู่อันดับที่ ห้าหรือหกถ้าจำไม่ผิดนะครับ ห้ามั้ง เสร็จแล้วเรายิงได้ สิบเจ็ด ประตูเสีย สิบเจ็ด ประตูขณะที่เขายิงได้ สิบเจ็ด ประตูเสีย สิบห้า ประตู เราเสียเยอะกว่านะครับยิงได้เท่าๆกัน ตอนนี้กลับมาดูปุ๊บเกมล่าสุดที่เขาเปิดบ้านชนะราชบุรีหนึ่งประตูศูนย์ซึ่งเป็นลูกยิงจากบดินทร์ผาลาบดินทร์ผาลานี่ก็คือเล่นริมเส้นทางฝั่งซ้ายก็คือกองกลางตัวรุก ซึ่งเขาเล่นระบบเอ่อสี่ สอง สาม หนึ่งซึ่งเวลาถึงเวลาเนี่ยก็คือเขาปรับมาปุ๊บก็กลายเป็นเหมือนหน้าสามอยู่ดีครับ โดยที่กองกลางตัวหลักเขานี่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเบอร์ห้าเซอร์จิโอเอ่อซัวเรสส่วนหน้าเป้าเขาเนลสันเอ่อโบริโยโบริยาอะไรเนี่ยเบอร์เก้านี่โคตรเร็วครับย้ายไป อยู่ทีมนี้ก็ยิงกันได้อยู่นะครับแต่นี้ ถ้าเราจะจับสามตัวเนี้ยมันยุ่งยากมากเลยบดินทร์ผาลาเนลสันโบริยาเซอร์จิโอซัวเรสยังมีปกรณ์อีกนะครับนี่ปกรณ์นี่วางบอลยาวๆแล้วยิงได้ตลอดนะครับ ทั้งแถวสองของ ท่าเรือนี่ยิงได้ตลอด อันนี้หลังเรากลางรับเราจะต้องระวังมากๆสปีดความเร็วของท่าเรือตอนที่ดูนัดสุดท้ายเจอกับราชบุรีต้องยอมรับนะครับว่าสปีดบอลในการเข้าทำและตลอดเกมที่เขาบ้าระห่ำเล่นเกมรุกนั้น เร็วกว่าเราและความฟิตหรือว่าการเคลื่อนที่ของนักเตะในการหาช่องว่างวิ่งสูงมากครับ นึกให้ออกนะครับ ของเราเล่นกับสุพรรณตอนมีสิบเอ็ดคนเนี่ยเล่นติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ขวางบอลส่งขึ้นหลังขวางบอลส่งขึ้นหลัง ก็ พูดตรงๆก็คือ save แรงก็ได้มันก็ดีครับ save การเจ็บตัวได้ก็ดีครับแต่จังหวะเข้าทำควรทำชิ่งเร็วแต่ก็ไม่ได้ทำชิ่งเร็วอะไรสักอย่างพอเหลือสิบคนครึ่งหลังเท่านั้นนะมาทำชิ่งเร็วกันจริงๆตอนที่เอกนิษฐ์ลงมานั่นหมายถึงว่ากองกลางตัวขับเคลื่อน อยู่ที่ว่าสโมสรจะเลือกใครเป็นกองกลาง อย่างถ้าทำแบบวันที่เล่นกับสุพรรณ จากศิวกรเคยเป็นกลางตัวรุกกลับไปให้เป็นลงต่ำแล้วให้กลางตัวรับและสมมุติถ้าเกิดศิวกรเล่นกลางรับแล้วพร้อมที่จะลุกได้โดยยืนคู่กับพิธิวัฒน์ก่อนนะครับสมมุติให้ฟังนะครับ ปกติเราจะมีกลางรับก็คือพิธิวัฒน์ตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งก็คือคนไทยบางทีก็เป็นเอ่อเป็นเกาหลีโชจีฮุนใช่ไหมตอนนี้เรากลับกันเลยเอาพิธิวัฒน์ยืนหลักแล้วเอาศิวกรเนี่ยมายืนคู่เอาศิวกรยืนคู่คอยเสริมเกมลุกแต่ว่าพิธิวัฒน์เนี่ยให้รอรับอย่างเดียวแล้วให้เอกนิต เป็นกลางลุก ทะลุทะลวงไปเลย ซึ่งเอกนิตเนี่ยจะเล่นเข้าขากับตัว โชติพัฒน์พุ่มแก้วแล้วก็เล่นเข้าขากับบินมากเพราะบิวเนี่ยถึงจะวิ่งช้า แต่เขาเป็นกองหน้าที่วิ่งเลี้ยงลายแล้วหาโอกาสวิ่งตามช่องได้ ถึงจะเคลื่อนที่น้อยแต่เวลาจุดที่สำคัญสำคัญเขาเคลื่อนที่ไปหาในจุดที่เขาต้องการได้ ขณะเดียวกันเอกนิตของเราเนี่ยมี killer pass แล้วก็สมองในการ sense บอลนี่ต้องบอกนะครับว่ามันคือบอลสมัยใหม่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ผู้บริหารแล้วก็โค้ชสตาฟโค้ชจะเลือกเล่นกันยังไงกับท่าเรือ ส่วนผมเนี่ยไม่พะวงเท่าไหร่กับเรื่องพวกนี้ แต่ก็ให้ต้องระวังนิดนึงก็คือกลางรับของเขาเนี่ยครับกลางรับของเขาขาโหดเนี่ยก็คือศิวกรศิวกรนี่เคยเตะทีมเรานี่ขาหักมาแล้วนะ กับโกซุนกีนี่ก็ ถือว่าดุดันพอสมควรเกาหลีถึงแม้เขาจะแก่นะครับแต่เขาก็ยังเล่นดุดันอยู่อันนี้เราต้องระวังเรื่องการรับและก็การบาดเจ็บของนักเตะเราด้วย ซึ่งตอนนี้ก็สมมติ ถ้าเอกนิตได้ลงเนี่ยก็ดูว่าเอกนิตเนี่ยจะสามารถ ดึงความรู้สึก ดึงโมเมนต์ต่างๆที่เคยก่อนบาดเจ็บก่อนที่จะไปเตะทีมไอเตะทีมชาติกับเวียดนามและโดนเตะบาดเจ็บนั่นมาผมอยากให้ตัวน้องเนี่ยเขาแบบความรู้สึกนั้นกลับมาเร็วๆไม่ต้องแหยงไม่ต้องอะไรซึ่งผมก็พูดได้ว่าผมไม่ได้เจ็บด้วย อ่ะเป็นว่าผมให้กำลังใจแล้วกัน สิงห์เชียงราย fighting ลีโอเชียงราย fighting ก็นักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพเล่นยังไงให้ชนะเขาเล่นยังไงให้เล่นเร็วกว่าแข็งแกร่งกว่าเท่านั้นแหละครับที่จะชนะ บอล เล่นจังหวะช้าคุณช้าในเกมรับไม่ได้ แต่เมื่อคุณขึ้นนำคุณถ่ายบอลไปมาเพื่อดึงจังหวะคู่ต่อสู้และหาช่องว่างเข้าทำประตูนั้นได้ คุณจะเล่นช้าได้ก็ต่อเมื่อคุณนำไปเยอะแล้ว สิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำก็คือสมาธิที่อยู่ที่ที่อยู่ตลอดเกมบอลเท้าถูเท้าต้องเร็วกว่านี้ ต้องไวกว่านี้ ทีมงานไปปรับระบบการเล่นเลยครับถ้าคุณยังเล่นช้าอยู่นี้เพราะเกรงว่านักเตะจะบาดเจ็บอะไรคุณก็ต้องไปเพิ่มความฟิต ถ้าคุณยังเล่นช้าอย่างนี้เพราะเกรงว่า จะเกิดผลกระทบในระยะยาวต่อบอลถ้วยอื่นคุณก็ต้องไปเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ ถ้าทำไม่ได้คุณก็ต้องหาทีมงานและจ้างทีมงานเฉพาะมาโดยเฉพาะนักจิตวิทยา ตอนนี้ เรายังขาดนักจิตวิทยา แต่จริงๆเนี่ย สโมสรในเมืองไทยก็ไม่มีสักทีมอะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ลีโอ fighting <laughs> เอาเพื่อนๆครับใครไปดูที่สนามได้ก็ไปดูครับใครไปดูไม่ได้ก็ เฝ้าจอทีวีไปเห็นได้ข่าวว่าหลังโกก็จะเปิดซึ่งจริงไม่จริงก็ไม่รู้อ่ะส่วนตัวผมเนี่ย ก็ดูก่อนว่าผมจะไปอยู่หลังโกหรือจะอยู่อาคารหนึ่งเพราะว่าผมกลัวเรื่องฝนมากเพราะช่วงนี้ก็ฝนมาแบบชุกๆเลย กล้องมันแพง บายนัดเนี้ย ผมแค่ขอไม่แพ้ก็พอครับ ประธานคะ ขอไม่แพ้ก็พอ บาย จะได้เจอมาดามแป้งและประชันกับมาดามไฮไม่รู้ใครจะน่ารักกว่ากัน ถ้าน่ารักของเราอ่ะสดกว่า ถ้าสวยเนี่ยก็ต้องมาดามแป้งเขาแหละเขาแก่กว่าเกี่ยวไหมเนี่ยบาย